ระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบอ่าประกบคู่นะครับแบ่งสายการแข่งขันนะครับ ประเภทกีฬาแบบ e-sport นะครับ หรือว่าจะไปประยุกต์ใช้ครับสำหรับอ่า กีฬาอื่นๆนะครับ ประเภทต่างๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ระบบเลยดีกว่า อย่างแรกเลยก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ พอล็อกอินเข้ามาแล้วอ่าเดี๋ยวผมขยายตัวสอนนิดนึง ก็จะเป็น dashboard นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจัดการแข่งขันนะครับ ก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรครับ แล้วก็ มาสร้างการแข่งขันใหม่นะครับ อ่ะแล้วก็ใส่ชื่อการแข่งขันนะสมมติว่าแข่ง อาร์ โอ วี แล้วกัน โอเคครับ ก็ใส่ชื่อการแข่งขันลงไปครับเพราะ เพราะตัวจริงๆ ตัวระบบเนี่ยครับ ผมก็ใช้เองอยู่ด้วยนะครับ สำหรับการแข่งขัน อาร์ วี นะครับ อ่ะเดี๋ยวก็กรอกข้อมูล อ่ะตรงนี้ให้ครบนะครับ ตรงนี้ก็เขียนไปครับว่าเริ่มแข่งเมื่อไหร่ครับ เราจะได้มีข้อมูลการแข่งขันนะครับ เก็บเป็น อ่าเก็บไว้ในระบบด้วยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เราก็เลือกรูปแบบ แต่ที่ผมทำไว้ก็คือใช้แบบ แพ้คัดออกนะครับแบบซิงเกิลอย่างเดียวนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำไว้นะ มีแต่แบบซิงเกิล เสร็จแล้วเลือกครับว่าเป็นแบบกี่ทีมครับสมมติว่าเลือกแบบ สามสิบสอง ทีม ครับแล้วก็เลือก สามสิบสอง ทีมเลย เสร็จแล้วก็สร้างการแข่งขันครับ ต่อมาเนี่ยเอาชื่อทีมเข้าไปในระบบครับ จะใส่ทีละทีมก็ได้ หรือว่า ใส่ทีเดียวทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ผมให้ ChatGPT ทำชื่อทีมมาให้ครับ ทั้งหมด สามสิบสอง ทีมนะครับ โอเคเดี๋ยวผม Copy นะครับ เอามาวาง ใส่ตรงนี้นะครับวางได้เลย จะมีเว้นวรรคตรงช่องบรรทัดไม่เป็นไรครับ กดนำเข้าทีม เห็นไหมครับว่านำเข้าไปแล้วทั้งหมด สามสิบสอง ทีมนะครับ พอเรานำเข้าครบ สามสิบสอง ทีมแล้วเนี่ย เราก็กด สร้างสายการแข่งขันครับ ก็จะมี option ให้เลือกครับ ก็จะมีแบบสุ่มอัตโนมัตินะครับ ก็คือสุ่มเลย สามสิบสอง ทีมเนี่ยจับสุ่มเลยนะครับ ให้ตัวระบบสุ่มให้เลย แล้วก็ มี option ให้เราเลือกนะครับว่า เช่น โรงเรียนที่มีชื่อโรงเรียนเหมือนกัน ก็ไม่อยากให้เจอกันในรอบแรกนะครับ เราก็สามารถติ๊กได้ครับ เช่น โรงเรียน A นะครับ สมัครมาสองทีม เราจะไม่ให้โรงเรียน A มาเจอกันนะครับ เราก็ติ๊กปุ่มนี้ครับ ไม่ให้โรงเรียน หรือว่าทีมที่มีชื่อเหมือนกันครับ มาเจอกันเอง อย่างที่สองก็คือ จัดเรียงด้วยตัวเองครับ นี่ครับ เรียงด้วยตัวเองเลย เนี่ยสามสิบสองทีมนะครับ เรียงด้วยตัวเองเลย วิธีการเรียงนะครับ เราก็ลากวางเลยครับ วางใส่ นี่ครับ คู่แรกนะครับ คู่ที่สอง อะไรแบบนี้ครับ ก็ทำแบบนี้ได้เลย โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกแบบสุ่มแล้วกันนะครับ พอเราโอเคหมดแล้วนะครับ เราก็สุ่มนะครับ แล้วก็กดสร้างสายการแข่งขันครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้สายการแข่งขันแล้ว จะมีสอง หน้าให้เลือกครับ อันนี้จะเป็นแบบหน้าเต็มจอครับ นี่จะขึ้นมาแบบนี้ นี่เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเอาอันเนี้ยไปใส่ที่โปรเจคเตอร์นะครับ หรือว่าจอทีวีนะครับ ที่สนามแข่งแข่งขันนะครับ แล้วก็มันจะบอกผลการแข่งขันนะอัปเดตเป็นแบบเรียลไทม์เลยนะครับ ก็มาที่ตรงนี้ครับ มาที่แก้ไขการแข่งขันครับ นี่ครับ เราสามารถเลือกได้ครับว่าคู่ไหนเขาแข่งจบแล้วนะครับ คู่ไหนชนะก็มาเลือกได้จากตรงนี้ครับ ตรงนี้เราสามารถแก้ไขชื่อทีมได้นะครับ ถ้าชื่อทีมผิดเห็นไหมครับ สามารถกดแก้ไขชื่อทีมได้นะครับสมมติว่าไฟล์ชนะนะครับ ไฟล์ชนะ ผมกดบันทึกการแข่งขันนะครับ ตรงนี้ครับเห็นไหมครับว่าไฟล์เป็นผู้ชนะนะครับ คราวนี้ไปดูที่ตาราง เห็นไหมครับ มันก็ขึ้นเลยครับว่าไฟล์เป็นผู้ชนะ ต่อมานะครับ มันจะมีรอบ สิบหก ทีมถูกไหม คราวนี้รอบ สิบหก ทีมอ่ะ มันก็ต้องมีสองคู่ใช่ไหมที่ชนะเข้ามา อันนี้คู่ที่หนึ่งอ่ะไฟล์ชนะแล้ว แต่ก็ต้องรออีกคู่หนึ่งคือว่าตามสายถูกไหมครับ สมมติว่าให้ชาร์จชนะ โอเค ชาร์จชนะเรียบร้อยแล้ว รอบ สิบหก ทีมก็จะเจอครับ ไฟล์กับชาร์จเจอกัน ไปดูที่สายการแข่งขันครับ เห็นไหมครับว่าชาร์จชนะ รอบ สิบหก ทีมเห็นไหมครับว่าไฟล์เจอกับชาร์จ เห็นไหม มันก็ไหลไปเรื่อยๆครับ จนครบการแข่งขันครับ นอกจากที่เราจะได้สายการแข่งขันแบบนี้แล้วเนี่ย เรายังได้ข้อมูล เห็นไหมครับ เราจะได้ข้อมูลการแข่งขันนะเก็บเอาไว้นะครับว่าเรามีรายการแข่งขันอะไรบ้างนะครับ เออ ใครเจอทีมไหนบ้างนะครับ เวลาเราจะใช้เอามาใช้งานนะครับ หรือเอามาใช้สรุปงาน หรือว่าจะเก็บเป็นผลงานนะครับ ก็สามารถ อ่า เอามาดูย้อนหลังได้นะครับ เอามาโชว์เป็นผลงานได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อ่า ระบบจัดการสายการแข่งขันครับ แล้วก็โชว์ผลการแข่งขันแบบเรียลไทม์